อุดรขอนแก่น อุดรขอนแก่น รู้จักบ่อุดรน่ะ คนอุดรฮักจริงนะจ้า บ่ได้เด้อ โอ้ย เบิ่งเตารีดดาดคอ เอ้ย บ่แม่นเตารีด แนวรีดผมดาดคอ ดาดกกคอรีดผมหลายหลาย ว่าแล้วก็ทายาก่อน เอ้า ดาดก็มาดาดอยู่กกคอเขาเลยสิว่า ผัวดูดอีกละ นั่งอยู่ไสครับ วิวสวยๆ เอา ก็ยังนั่งอยู่ทะเล ทะเลจ้า ทะเลจ้า ดีครับ ดีค่ะ ดีค่ะ เขาบอกให้โบกนะนะ เหงาสิ รีบมาเลย ขอบคุณค่ะ อันนี้คืออะไร
อยู่คนเดียวเหงาไหมจ๊ะ
เหงาจ้ะ เขาบอกให้โบกนั่นน่ะ
ผู้ใด
ไปซื้อยามาทาคอไง เขาบอกว่าให้โบกนั่นน่ะ มันจะได้แบบว่าไม่แห้งไง เขาบอก แล้วอีก 3 วันมันจะ
ตกสะเก็ด
ใช่ มันจะดำๆ หน่อย
อย่า
เอ้า
เพื่อนล็อกรถเหรอ
เขาไปซื้อปลาหมึก มันก็จะ เฮ้ย เราทำไมไม่เปิดเพลงวะ ลืมเลย
เนาะ มา
ลืม
เอาลำโพงมาเปิดเพลงเพราะสักนิด ฟังชิวๆ เบาๆ ได้อยู่ เขาไม่ได้ว่าหรอก
วีดูลำโพงเดี๋ยวเขาทำอันนี้
นี่เห็นนะ แล้วน่ารักมาก ลำโพงก็
เห็นปะนี่ เห็นปะ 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 เขาได้ไปวัดไปวานำเขาปะนี่
เขาหยุดเขาไปเฮ็ดบงเฮ็ดบุญไปวัดกัน อันนี้บ่จ้า เฮ็ดแต่บาป <laughs> ยอด เบียร์ เบียร์ ยอด นี่ดีพี่สวยนะแต่ว่านี่
อุ๊ย
สวย
ติดให้หน่อย
โอ้ยมันต้องติดเอง
มาติดเอง ใส่เสื้อผิดครับ
อันนี้ก็มีแบบนี้ก็จะสะพรึงจึ้งมาก
อุ๊ยดูหน่อย
เอาเนี่ย
ใส่เสื้อผิดครับโอ้ย
เอาแบบไหนจะติดแบบไหน
เอ้ยดูหน่อยอันนี้พี่ติดแบบไหน
เออพี่ติดอันนี้
ไม่ของหนูมันเป็นกล่องสีฟ้ามันจะเป็นแบบยาวแถบหนึ่งเลยนะ
ของพี่มีหลายแบบ
ไม่ติดอันนี้แบบ ของหนูอะแบบสีชมพูอ่ะมันมี5ช่ออะหนูติด5ช่อนะแต่ว่าของหนูมันใหญ่กว่านี้
พี่ติดแค่3 อัน
เหรอ
เออตาพี่ติด
ตาพี่มีแค่นี้เองเหรอ
3 อันนี่ติดแต่อยู่3 อันถ้าเกิด4 อันนี้คือจะเคืองมาก ตาจะเคือง
คอยสิติดคนตาซูมูเจ้าเบิงลำโพงบุบ คอยสิติดคนตาซูเจ้าเบิงคอยสิเป็นคอยสิจึ้งสารภาพมากใครเขามาดูเหมือนผม ใครสิติดแบบจึ้ง นะจ๊ะ เอาหมวกออกก่อนอุ้ยคือหัวล้านขอบคุณค่ะขอบคุณอันนี้อะไรไม่รู้
ดูทางยอดเดิน
เอาหมวก
เมื่อกี้ตำรวจมาเขาไม่ให้นั่นในร้านนั่นเลยเขาไม่ให้ขายเบียร์
ที่ไหน รู้ร้านนู้นเหรอ
ร้านที่อาบน้ำ
ตำรวจมา